สวัสดีครับ กิจศิริ Property and Leasing ครับมาบริการพี่น้องอีกแล้วครับผม นะครับยังอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับนะฮะ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงบ่ายนะฮะงานช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผม วันนี้ครับ รับซื้อฝากที่ดินเปล่าซึ่งที่ดินเปล่าตรงนี้นะครับมันอยู่ในตัวหมู่บ้านนะฮะ เนื้อที่ทั้งสิ้นครับหกไร่สองงานสิบแปดตารางวาแปลงนี้รับมา แปดแสน นะครับเท่ากันกับเมื่อเช้านี้นะ เท่ากันเลยนะครับหน้าแปลงครับติดถนนลาดยางกว้างหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเมตรความลึกครับจากหน้าสุดถึงหลังสุดเนี่ยนะฮะวัดได้หนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับแปลงนี้ครับพิเศษมากๆเลยเพราะห่างจากโรงงานน้ำตาลวังสะพุงแค่ประมาณกิโลกว่าๆเท่านั้นเอง แล้วนะครับทางเจ้าของทรัพย์นะครับแจ้งข้อมูลสำคัญมาเขาบอกว่าแปลงเนี่ยเคยมีคนมาขอซื้อสามล้านนะแต่เขาไม่ขาย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้ถือว่าว้าวมากๆเลย นะฮะ ก็ สวย นะครับสวยสวยอีกแล้ว <laughs> สวยทุกงานนะฮะเดี๋ยวจะสวยจริงหรือเปล่านั้นเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย เอาละครับตอนนี้ก็ถึงแปลงที่ดินกันแล้วนะครับผมนะ โอ้งานที่สองครับวันนี้ จังหวัดเลยเหมือนกันนะฮะอยู่ต่างอำเภอนะ รอบเช้าเป็นอำเภอเมืองนะรอบบ่ายก็เป็นงานนี้ครับอำเภอวังสะพุงประเมินทั้งแปลงครับหนึ่งล้านหกแสนกว่านะฮะแปลงนี้รับมาแปดแสนถ้วนเท่ากับไม่ถึงครึ่งราคาประเมินเลยนี่เป็นภาพถ่ายด้านหน้าตัวแปลงนะฮะหน้ากว้างติดถนนนะฮะเป็นถนนลาดยาง นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเมตรแล้วก็ลึกเข้าไปหนึ่งร้อยสิบเมตรครับผมจุดนี้ห่างจากโรงงานน้ำตาลวังสะพุงประมาณกิโลกว่าๆกิโลเศษๆเท่านั้นเองครับแล้วก็อยู่ในตัวหมู่บ้านเลยนะฮะ เนื้อที่ทั้งสิ้นครับหกไร่สองงานสิบแปดตารางวาตั้งอยู่ครับตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ ก็อยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศโดยรอบก็แล้วกันเพราะว่า ผมยังมองไม่เห็นที่ติเลย <laughs> นะฮะมีแค่ต่ำกว่าถนนนิดหน่อยเท่านั้นเองฮะเนี่ยฮะสาธารณูปโภคทุกอย่างนะครบเลยนะตรงข้ามกับแปลงเราเลยเห็นไหมฮะ ตรงกลางๆของจอตรงเนี้ยนะฮะตรงนั้นเป็นร้านหมูกระทะนะ นะครับเรียกว่า หาของกินง่ายนะฮะอยู่ในแหล่งชุมชน นะครับ บรรยากาศโดยรอบครับก็เป็นนานะครับนี่แหละฮะบรรยากาศแบบบ้านๆนะฮะเนี่ยฮะจังหวัดเลยก็ยังเห็นเอ่อเนี่ยเป็นวิวเขาเหมือนเดิมนะครับ จังหวัดเลยจังหวัดนี้เนี่ยนะฮะวิวเขานี่หาได้ง่ายๆกันเลยทีเดียวนู่นนะ เห็นไหมฮะ ความสวยงามนี่โอ้ ไม่ธรรมดา นะครับเนี่ยฮะภาพถ่ายจากท้ายแปลงนะครับ หน้ากว้างหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเมตรลึกหนึ่งร้อยสิบเมตรครับผม ติดถนนเรียกว่ารอบแปลงเลยนะฮะด้านหน้าก็เป็นลาดยางนะฮะซ้ายมือนี่ก็เป็นถนนสาธารณะมาจนอ้อมด้านหลังเลย นะครับโอ้สวยงาม สวยทุกงานครับ สวยทุกงานจริงๆ ทีมงานเราคัดแล้วคัดอีกนะฮะไม่ได้ รับพิจารณามั่วซั่วสเปะสปะไม่มีนะฮะเรามืออาชีพจริงๆครับผมแปลงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นักลงทุนได้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับถือว่ารักษามาตรฐานเราไว้ได้อย่างแน่นอน ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากได้ชมคลิป ทั้งภาพถ่ายนะครับภาคพื้นดินแล้วก็ภาพถ่ายมุมสูงจากโดรน นะครับชอบไหมครับนะฮะชอบไหมล่ะนะฮะที่ดินแปลงนี้ครับติดถนนลาดยางนะครับอยู่ในหมู่บ้านเพราะฉะนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกไฟฟ้านะฮะน้ำประปาหรือแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะสาธารณูปโภคพื้นฐานตรงนี้ครบทุกประการทั้งปวงนะครับจุดด้อยเพียงจุดเดียวนะฮะคือแปลงเนี้ยนะฮะมันต่ำกว่าระดับถนนประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับซึ่งถ้าถมจริงๆเนี่ยนะฮะหลักแสนแน่นอน นะครับก็เป็นเพียงจุดด้อยจุดเดียวแต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับเพราะแปลงนี้จริงๆแล้วมันประเมินหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะครับเรารับมาเนี่ยไม่ถึงครึ่งเลยประมาณสัก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองของราคาประเมินราชการนะ ประเมินราชการนะไม่ใช่ประเมินเอกชนหรือธนาคาร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลงเนี่ย ถ้าเขาไม่ไหวจริงๆอ่ะเนาะนะฮะถ้าเขาไม่ไหวจริงๆเนี่ยนะครับเราสามารถประกาศขายได้ทันทีโดยต่ำกว่าราคาประเมินอาจจะตั้งต่ำกว่าราคาประเมินสักนิดหน่อยอาจจะตั้งไว้สัก หนึ่งจุดสี่ ล้านหรือ หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับแปลงนี้ฟันธงนะฮะไม่เกิน สาม เดือนขายได้แน่นอน confirm เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลงนี้รอกำไรอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าเขาจะส่งได้หรือส่งไม่ได้ก็แล้วแต่เรามีทางออกนะครับสำหรับทุกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้อย่างแน่นอน นะครับสำหรับท่านใดนะครับชมคลิปนี้แล้วนะครับชอบใจนะฮะช่วยกันนิดนึงครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของช่องเราไว้นะครับเพราะว่าเรานะฮะทำงานกันจริงๆทำเป็นมืออาชีพทำแบบ เอาเป็นเอาตายเลยก็ว่าได้นะครับแทบจะไม่ได้พักกันเลยนะฮะในการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ตรงเนี้ยนะฮะเวลาเราอัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเนี่ยนะฮะท่านจะได้เห็นก่อนใครนะครับจะได้รับชมก่อนใครเพื่อเป็นความ เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ท่านอยากมาร่วมงานกับเรา นะครับและสุดท้ายครับทุกท่านนะฮะขออำนวยอวยชัยทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่ นะครับขอให้ทุกท่านนั้นพบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญคาดหวังสิ่งใดประการ คาดหวังสิ่งใดประการใดขอให้สมดังใจสมดังปรารถนาทุกประการทั้งปวงครับบ๊ายบาย